เรื่องเล่าจากประสบการณ์เมื่อวัยเยาว์ เป็นเรื่องที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ อย่างงมงาย ควรใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และรับชม คลิปนี้ จะมาเล่าถึงเหตุการณ์ในวัยเยาว์ ณ ตอนนั้นอายุอยู่ประมาณ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง ปี ก็ประมาณประถมห้าประถมหก ก็อาศัยอยู่กับ ผู้ปกครองอะนะ หรือว่าก็เรียกกันว่าครอบครัว ละแวกบ้านเองก็เป็นบ้านที่ เขาเรียกว่าอยู่ในตลาด ตลาดยุคโบราณก็จะคล้ายๆกับศาลา มีเสาปูน มีหลังคาเปิดโล่ง หลังคาก็จะเป็นสังกะสี บ้านผู้คนที่ล้อมรอบตลาดก็จะเป็นครึ่งตึกครึ่งไม้ อาจจะมีชั้นครึ่งหรือสองชั้น หลังคาก็ยังคงเป็นสังกะสี ประตูบ้านก็เป็นประตูบ้านไม้ บ้านไหนที่มีฐานะก็จะเป็นลักษณะบ้านแบบ บานประตูมีบานพับ ส่วน บ้านที่ เอ่อ ระดับ ลงมาจากนั้นหรือ หรือจนเลยทีเดียวก็เรียกว่าเป็นบ้านไม้ยกแล้วกัน อาจจะเป็นแผ่นไม้ธรรมดา หรือเป็นแผ่นที่มันมีการแกะสลักลวดลาย แต่ก็เป็นลักษณะยกเหมือนเดิม พอดีว่าที่บ้านก็ประตูบ้านก็จะเป็นลักษณะบานไม้แบบ ไม่มีลวดลาย แต่ก็ ก็ดูรู้ว่าคือประตูบ้านสามารถ ยกปิดเปิดได้จะไม่ใช่ลักษณะบานพับ แล้วก็ณตอนนั้น ช่วงเวลาที่กลับจากโรงเรียนประมาณ ห้าหกโมงเย็นเนี่ย ปกติจะปิดบ้านเองไม่ได้ จะเป็นที่บ้านเนี่ยเช้ามาจะเป็นคนปิดบ้านให้ ส่วนกลับมาเนี่ยเวลาเปิดประตูบ้านก็จะมี เอ่อ คนที่รู้จักกันหรือว่าแม่ค้าแถวนั้นเปิดประตูหรือว่าปิดประตูให้ ณ ตอนนั้นด้วยความที่เป็นเด็กจะไม่ค่อยอยู่ในบ้าน เพราะบ้านจะค่อนข้างมืด ถ้าเปิดประตูหลังบ้านอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้มีแสงสว่าง เพราะมันค่อนข้างจะเป็นป่า ด้านหลังจะเป็นป่าแล้วก็มี เอ่อ เหมือนป่ากล้วย ก็ไม่ค่อยนิยมเปิด เพราะเสี่ยงต่อการที่จะเป็นพวกไข้เลือดออกยุงเยอะ ดังนั้นข้างในห้อง ข้างในบ้านสิ ก็ค่อนข้างจะมืด แล้วก็ไม่ค่อยน่าอยู่ ถึงแม้จะโปร่งก็ตาม ด้วยความเป็นเด็กก็เลยชอบอยู่ข้างนอกมากกว่า ก็เลยให้ แม่ค้าแถวนั้นปิดประตูบ้านให้ ซึ่งการยกประตูไม้มันหนักมาก เด็กอย่างเราไม่มีทางที่จะยกขึ้น แล้วก็ช่วงนั้น ยังไม่ค่ำมืด แม่ค้าก็ยังไม่กลับ ก็เลยไปนั่งอยู่หน้าร้านแม่ค้า ซึ่งหันหน้าไปทางบ้านของตัวเอง ก็ เขาเรียกว่าเผชิญหน้ากับประตูบ้านตัวเองแล้วกันง่ายดีแล้วก็หลังจากนั้น ก็เล่นหมากเก็บ ก็ไม่ได้ไปเล่นกับใครเพราะว่าเด็กตลาดจะไม่ค่อยได้ออกไปเล่นกับใคร ส่วนใหญ่ก็จะเล่นง่ายๆเลยโยนลูกหิน ก็คือหมากเก็บนั่นแหละแถวนั้น ซึ่งตอนนั้นเองก็ได้ยินเสียงดังตึ้ง ก็ตกใจอยู่เหมือนกันว่าเสียงอะไรดังมาก เมื่อเงยหน้าไปดูก็คือเห็นประตูบ้านของตัวเองอ่ะ มันลอยไปตั้งอยู่พิงกับ ประตูอีกบานหนึ่งซึ่งซึ่งที่พิงอ่ะก็คือพิงอยู่ด้านในไม่ได้พิงด้านนอก แล้วเมื่อมองเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นว่าข้างในบ้านมันมืด ข้างนอกก็ยังสว่างแต่ข้างในน่ะมืด ก็เลยถามแม่ค้าว่า แม่ค้าได้ไปเปิดประตูไหม แม่ค้าก็บอกว่าเก็บร้านอยู่ไม่รู้เรื่อง แม่ค้าก็ย้อนถามกลับมาว่าเอ้า เราได้ไปยกเปิดประตูเองหรือเปล่า เราเองก็ตอบว่า คงยกไม่ไหวอะค่ะมันหนัก หลังจากนั้นก็เลยให้แม่ค้าไปปิดประตูให้ แล้วก็นั่งมองมันอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งค่ำก็ไม่เห็นว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น นี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่แปลกใจอยู่มาจนปัจจุบันนี้ว่า ทำไมมันเปิดเองได้ทั้งที่มันเป็นประตูที่หนักมากแล้วมันเป็นไม้แบบไม้ลักษณะตันไม่ใช่ไม้กลวง ก็เลย หาสาเหตุอะไรไม่ได้นี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่ไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ ก็มาเล่าสู่กันฟัง ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ